ສະບາຍດີ ກາບສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກະຊິພາມາຊົມບັນຍາກາດການໄຫຼມອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍໄປ ບັນຍາກາດການໄຫຼມອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອີ ບັນຍາກາດການໄຫຼມອງພີ່ນ້ອງ ມາຈັບບັນຍາກາດສົດໆເນາະມື້ນີ້ ເບິ່ງບັນຍາກາດສົດໆກັນເນາະ ຢູ່ທີ່ສາວມອງພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ລົງມາເກັບບັນຍາກາດສົດໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ການໄຫຼມອງເນາະ ທຳມະຊາດຖືວ່າສວຍສົດງົດງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວິຖີຊີວິດບ້ານດອນຂອງເຮົາ ເອົາປາຂຶ້ນເນາະ ເຂົາປາຂຶ້ນ สอบเลยเนาะพี่น้อง อู้ย สมควรเนาะ สอบปลาเนาะพี่น้อง หามกันเลยเนาะ หามกันขึ้นเลยเนาะ อุ้ย นี่มาเก็บบรรยากาศสดๆเลยพี่น้องเอ้ย จัดเลยเนาะ ตัวตึงเนาะตัวนี้ ตัวตึงเนาะ
ลูกวัดเป่าลูกวัดเยินเป่าละหันอยู่อะ ไม่ได้ออกง่ายเด้อบางนั้นเด้อ
อืม
เออ
เออ
แม่นค่ะ
ถ่ายแตะปา
กูว่าเกือบกูสิตกน้ำเนี่ย
ทางคนเด้
ถ่ายแตะปา
อย่า
ย่าน
อย่าก่อน
ย่านนั่งดีแม่เลย
อย่าก่อนอย่าก่อน
มีตัวใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย
อย่าก็ตื่นนะ
ป้าป้าทำไมป้าหยอดบ่บ่แม่นที่
ปนูปนู
ปลาหนูบ่
อืม
อู้
ถือปลาคอน่ะ ใหญ่แล้วก็เป็นปลาคอ
อืมโมเมนต์แหละคนละคนละรุ่นละเอียด
บ่ แม่นบ่
อืม
คนละลาย
ปลามองเจ็ดบ่มองแปดมองแปด
อืม
เจ็ดโมงแปดโมงเจ็ด
เย็บเย็บ
เจ็ดมองแปดเนาะ
ปลาโมงแปดโมงเก้าคนเดียวโตไง
อู้ พี่น้องเอ้ยอู้โห ความหลายเนาะ
ปลาของเขา
บรรยากาศสดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาก็สดๆเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเบิ่งของเขาค่ะ
อู้ ได้
นี่
กระจายเลย
นี่แหละหากรรม
ใหญ่เลยใหญ่พี่น้องเอ้ย
สองตัว
ไล่มุ่ง ใส่ไหลไล่มุ่งหา
พยายามซ่องตัวโลเห็นบ่
ได้แล้วสองตัว
ไล่ไล่ไอ้สองตัวโลเนาะ ตีผู้
มันไซส์อยู่ดิ
โลไปที่ตัวแง่
โอ้
ลงตีผู้
เออเนี่ยก็งามจะหน่อยไว้ไหนคุณโบราณ
โอ้มีตัวงามเนาะ
ป้าว่านี่ไปนะของเราเอาไป้
โอ ยเอาเอ้ย
ใช้ตัวนั้นนะ
นะไปป้าจะโหลดที่ตัวงาม
เดี๋ยวดิลงไปแล้วเลย
โอ้
ปลาที่ตัวเป็นยังไง
ปลา
โอ้ย
เคยหูเคยเห็นนะปลา
หาลัง
มันใหญ่
มันถ้าเอกกระเถิงเสียกันได้เนาะอีกเนาะ
โอ้ยก็มวนแล้วก็พอสู้อยู่ยังที่ไรลองก็สองโตก็เอานะ
โอ้เนาะ มีตัวงามเนาะ
ว่ามาไล่มองบ่ได้จับปลาได้จับเพื่อกันนะเนี่ย
ประมาณนั้น
จับไปตรงงามงาม
จะมาสวยหลาย
บ่มองไอ้พอแล้วความไปตู่มาใส่กลาง
โอ้
โอ้สุดยอดใหม่ๆสดๆเนาะพี่น้องเนาะ
ก็มาจะแจกยาไปนี่ตัวแจก
อืมโอ้แจกแล้วบ่
ย่างย่างย่างอันนั้นเขาเขาเขาเรียกว่า
ลงสการ ก้มก้ม
โอ้ปลาพี่น้องเอ้ยเนาะมีตัวงามเนาะใหม่ๆสดๆเลย
เอาไปนี่
ของแท้เนาะพี่น้อง
โอ้ยคือหันได้เป็นหลาน
ปลาปากเนาะปลาปากปลาเปลี่ยนเนาะปลาเพียก็มีเนาะใหม่ๆเนาะยังดีดแดดๆนี่ปลาเพียเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเพราะอะไรมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ